สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ
ปาดทิโทพี่น้อง <laughs> พ้อป่าหมากสมุนไพรหายากใกล้สูญพันธุ์เนาะ เป็นป่าเป็นดอนเบิดเด้นี่พี่น้อง <laughs> รู้บ่ว่าอีหยังเอา <laughs> ให้เบิ่งคักๆ <laughs> หมากโป้งเป้ง <laughs> รู้จักหรือเปล่าหมากโป้งเป้ง แม่นเบิดเด้นี่พี่น้องนะ เป็นป่าเบิดเด้นี่ ป่าหมากโทงเทง ปาดมาหลายคักหลายแน่เว้ย เป็นตาสะออนเว้ย แต่ว่ามันบ่ทันได้สุกพวกนี้นะครับ นี่ เป็นป่าพืชไปเบิดเลยนะครับ หลายคัก โอ้ หลายคัก ตาสะออนเว้ย เบิ่งเนี่ย เต็มอาญะ เบิ่งเด้อ พุ้น โอ้ ป่ามันดงมันคักๆ เด้นี่ แต่ว่ามันใกล้สิสูญพันธุ์แล้ว ถ้าบ่ปลูกไว้ อันนี้ก็บ่ได้ปลูกดอกพี่น้อง <laughs> พ้อในกลางป่า แก้เจ็บคอ คออักเสบ หมากโทงเทง หรือว่าหมากโป้งเป้ง แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้น เอิ้นบ่คือกันจักเทื่อ <laughs> นู่น <laughs> แต่ว่าออกแซ่บเด้อ รสมันน่ะ งามๆ ด้วย <laughs> นี่ ฮะ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งสันดอกว่า ลูกสุกมัน เอาอีหล่าแกะเบิ่งดู นี่เห็นบ่ เป็นจังซี่อะ คล้ายๆ บักเขือเปราะ คล้ายๆ อีหยังนี่ เบิ่งตามนี่แหละพี่น้อง
มะเขือเทศ
เออ เอากินดู เป็นจังได
หวานคล้ายมะเขือเทศเลยค่ะ
เห็นบ่
อร่อยมากค่ะ
แซ่บนะ สิบอกให้นะ
นี่ค่ะ
ว้า พวกเจ้าสิน้ำลายแตกนำอ่ะ นู่น ว้า ห่วย อย่าฟ้าวกินหลายแม่นล่ะ
อร่อยมากค่ะ
เห็นว่าแซ่บเลยกินเอา กินเอาเว้ย
อร่อยกว่ามะเขือเทศอีกค่ะ
ดกดกเด้พี่น้อง นะ ดกคักวะ พูน เต็มอาญาเด้เนี่ย ทุกกิ่งทุกงาเลย หยิบสด กินสดจากต้นเลยแหละ สิกินให้เบิ่ง อย่าน้ำลายแตกเด้อ <laughs> แซ่บพี่น้อง ออกหวานออก เหงื่อเข้าตา แซ่บเนาะ กินได้โลด <laughs> หมากโทงเทง หมากโป้งเป้ง แซ่บคักแซ่บแน่ มมเอา <laughs> มมเอา กลืนน้ำลายล่ะพวกเจ้า <laughs> นัว มันสิแซ่บอิหยังปานนี้ สรรพคุณของมันก็คือแก้เจ็บคอนะพี่น้อง แก้คออักเสบ ผู้ใดมีก็ควรปลูกไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดในสวนผู้ใดมีก็อย่าไปเอามันถิ่ม มันแซ่บอีหลี เอาไปขายก็ได้เด้อเนี่ย บ่แม่นธรรมดา
มาเรียนรู้สมุนไพรไปกับอีสานบ่เจ้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ